ป๊าด พี่น้องเหลียวไปบ่ค่ะ เดิ่นๆ นี่ล่ะ ปัญหาของชาวนาพี่น้องเอ้ย ดำงามๆ ดำยากๆ หมดเงินหลายๆ แล้วก็ได้ ว้าย เหลียวไปก็เมื่อยใจไว้ถ่าแท้เนาะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอาแต่ลงมาเลยพี่น้อง เอาแต่ทาลงทามาพี่น้องเบิ่ง ทั้งหอยทั้งปู ยายธรคิดว่าสิเป็นหอยเชอรี่แหละพี่น้อง ป๊าด เดิ่นหมดว่าเขายายธรพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่แหละปัญหาของชาวนาพี่น้อง ฝั่งนี้ก็แม่นเบิ่งแน่ วีมันสิเหลือบ่ล่ะปีนี้ มาเป็นตาอยากอายประชาซี่แท้วะ อุตส่าห์ถ่ายทำอย่างดี เบิ่งแน่พี่น้อง มากินหลายคักแท้ ตาย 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 พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ยายธรลาวมาเก็บ ลาวว่าหอยบ่ฮะ บักเชอรี่ บักปากห่างพี่น้อง ฝนก็แฮงตกดี สิสูบน้ำไปไว้ไสบัดนี้ เอา ทางพุ้นเพิ่นก็สิดำ สูบไปใส่เพิ่นก็บ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ป๊าด ก็บ่แม่นบ่เบิดคักปานนี้ ช่วยยายธรด้วย ผู้ใดก็เลยก็ได้ล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ โอ้ย ปีกายบ่เป็นไห้ปานนี้เด้อ เบิ่งแน่ ทางนี้นะพี่น้อง แล้วอยู่ขอบคันแทนั้นอีก เดี๋ยวได้ไปเบิ่งพ่อใหญ่ยายธรเลย ลาวสิได้หลายปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ยายธรลาวได้หลายบ่ อ๋อ ก็คือบ่หลายปานใด คือมันเหลียวบ่เห็น มันน้ำขุ่นบ่ตู้ มันน้ำขุ่นพี่น้อง ลาวว่า โอ้ย มื้อแลงลาวสิมาไต่ก่อน บ่แม่ดำ ปีกายมันดำนาตมพี่น้อง บัดปีนี้ปุ๊บดำปุ๊บฝนตกมาใส่เลยแหม มึงเนี่ย ไฮ่นาไฮ่ใหญ่ตาเหลือกยายธรจนว่าเปลี่ยนร่างปางพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งไฮ่พุ้นดู ไปเบิ่งขอบตะพุ้นดูพี่น้อง มันกินหลายบ่ เออ แดดนี่ส่งไคกว่าอันบางหันเนาะพี่น้อง ตายแล้วบัดนี้สิเอาเขาอันงามๆ โซ่อวดพี่น้องได้จังใด พี่น้องสิหากล้าทางใดมาสามล่ะบัดนี้ <laughs> ว้าย มันเป็นตาอยากอายแท้ พี่น้อง เบิ่งบัดทางมีเพิ่นก็ตีตมแล้วเนาะ เพิ่นจะพร้อมจะดำแล้วแม่ เป้งมาใส่กันบ่ได้เด้เนาะพี่น้อง นี่ ป๊าด อีพ่อตัวนี้ลาวสิดำมื้ออื่นเบิ่งพี่น้องจ๋า ลาวตีตมเอเล่เป็นตาดำดีๆ บ้านยายธรข้อดีก็คือตีไว้โลดพี่น้อง หลายๆ มื้อก็บ่มีปัญหา โลมคือเก่าค่ะ ไปเหมือนนาแก่นเด้นี่นะ เสียปัญหาตอนนี้ล่ะ มื้อแลงพ่อใหญ่ยายธรลาวว่ามาสูนแท้นอ ลาวว่ามื้อแลงลาวสิลงมาไต่พี่น้อง เผลอบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ มาหันกะดำนาท่งหลังบ้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวบ่ได้มาเบิ่ง ก็บ่ว่ามันกินหลายปานนี้ สิไปหากล้าทางใดล่ะมาสามประเทศไทยแลนด์ <laughs> ช่วยยายธรแหน่พี่น้องจ๋า โอ้ยพี่น้อง ยายธรผู้ฮ้ายขึ้นทันทีเลย หน้าดำปีๆ เด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ โอ้ย เผลอบ่ได้อีหลีได้เป็นฮ้าย ยายธรคิดว่าหอยล่ะพี่น้อง หอยเชอรี่ปูนี่ก็สิบ่หลายปานใดดอก นำแก่นี่เบิ่งพี่น้อง จั่งใดก็ติดตามให้ยายธรแหน่เด้อค่ะเด้อ คันถ้าเหลือกีบเดียวมันแตกกอให้เบิ่ง สมว่าพันธุ์ข้าวกีบเดียวเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เนี่ย แม่นหมดเด้นั่นน่ะ โอ้ย ช่วยยายธรด้วย <laughs> พี่น้องจ๋า มาเห็นแล้วทั้งเมื่อยกั้นใจหัวซื่อๆ ได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> โอ้ย ลมเย็นดีอยู่ดอกว่านี่ก็ได้ โอ้ย ใจเย็นๆ ไว้นะยายธร <laughs> พ่อใหญ่ยายธรลาวมางุมเอา โอ้ย สิไปหาขอกล้าเพิ่นมาสามต้นพี่น้อง ข้าวกีบเดียว แก่ๆ เนาะพี่น้อง เตกใส่ลงไปมันบ่มีแข้วกัดพุ้นนะ พุ้นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พะนะ พุ้นน่ะ นี่แหละ แล้วมันสิสูนเนาะ เอามื้อแลงค่อยมาเอาใหม่ตู้ โอเค มื้อแลงเจอกันนะ หอยเชอรี่นะ